ขอต้อนรับเข้าสู่เกม The Seven Deadly Sins Grand Cross หรือ 7 บาปกับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่ใช้ในการ PVP และทีมยอดนิยมที่คนนิยมใช้ในการ PVP ใน meta นี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมีตัวละครใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยน meta และตัวละครใหม่จะเข้ามาพรุ่งนี้ได้ด้วย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ก็น่าจะยังพอใช้ได้กันอยู่เนาะแต่อยากให้รู้ก่อนนะครับว่าการ PVP เนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบมีแบบสามัญ แบบสามัญนี้ก็คือ เขาจะคิดคำนวณแค่ค่า status ของตัวละครหลัก ตัวละครรองเท่านั้น ไม่คิดถึงอุปกรณ์สวมใส่ แต่ถ้าเราไป PVP ชั้นสูงเนี่ย เขาจะคิดถึงอุปกรณ์ที่เราสวมใส่ทุกตัวละครนะครับ พลังบางคนเนี่ยอาจจะไปเป็นแสนแล้ว แต่การ PVP ขั้นสูงนี้นะครับ เราต้องขึ้นในระดับคลาสสีทองก่อนนั่นเอง มันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ ต่อนะครับในการเล่น PVP เนี่ยเราจะลงตัวละครได้ 3 ตัวเหมือนการลงผ่านด่านเลย แล้วก็จะมีตัวละคร sup อีก 1 ตัว ซึ่งตัวละคร sup จะลงได้ก็ต่อเมื่อตัวละครที่เราเล่น 1 ใน 3 ตัวละครเนี้ยตายไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเข้ามาสู่ stage การต่อสู้ และถึงแม้ว่าตัวละคร sup จะไม่ได้เข้า stage การต่อสู้ แต่ก็ยังมีความสามารถเอกลักษณ์เฉพาะ ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถให้ทีมอยู่ในการ PVP นะ มันจะมีบางตัวเท่านั้น ก็เหมือนเดิมฮะก่อนที่เราจะไปแนะนำตัวละคร PVP กันก่อนนะจะได้ไม่งงสำหรับตัวละครที่ถูกเอามา PVP เยอะที่สุดใน meta นี้นะฮะก็คือตัวละครนี้เลยครับ ตัวละครแรก ราชาภูตคิง เพราะว่าตัวละครนี้จะสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดหินได้สาบหินน่ะเมื่อ skill ของเขาเลเวล 2 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะปิด turn การเล่นของศัตรูได้ดีมาก เราเนี่ยจะเป็นฝ่ายคุมเกมได้เยอะขึ้น ถ้าเราสามารถหยุดตัวละครหลักที่เป็นตัวละครทำ damage หรือเป็นตัวละครรองที่เป็นตัวละครเคาน์เตอร์อย่างเมริโอดัสอันนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวละครราชาภูตคิงเนี่ยยังมีความสามารถเลยก็คือ เขาจะถอน effect debuff ทั้งหมดของพวกพ้อง แค่ skill level 1นะครับก็เกิดผลนี้แล้ว ไม่ว่าฝั่งศัตรูจะใส่สถานะแช่แข็งมา หรือทำให้ฝ่ายเราเนี่ยติดสถานะเลือดไหล เราแค่ใช้การ์ด skill ใบนี้ก็ถอนออกหมดได้เรียบร้อยแล้ว แต่จะยกเว้นราชาภูตคิงถูกสถานะนี้เองนะฮะถ้าโดนแช่แข็งก็จบ หรือโดนสาบก็จบแก้เองไม่ได้ นอกจากที่เขาจะสาบได้แล้ว ถอนคำสาปได้แล้ว เขายังสามารถสร้างความเสียหายแบบหมู่ได้โคตรรุนแรงเลย ยิ่งเพื่อนๆอัปเกรด skill ไปเลเวลสูงๆเนี่ยโหดนะครับโหดมาก โดยรวมแล้วราชาภูตคิงเนี่ยถือว่าเป็น top meta ตลอดกาลสำหรับ PVP นะ และก็เป็นหนึ่งตัวละครที่สายฟรีสามารถหาได้ เพราะว่าเป็นตัวละครแจกตามเนื้อเรื่องนั่นเอง ดีโคตรๆเลยนะครับนะตัวละครนี้ราชาภูตคิง ตัวละครที่ 2 กันต่อเลยดีกว่านะครับ กับ meta ณปัจจุบันถึงแม้ว่าจะไม่ยั่งยืนก็ตามแต่กับตัวละครนี้ฮะซีซี่จอมเวทเมอริน เพราะว่าตัวละครนี้จะเอามาแก้ทางอลิซาเบธเขียว คืออลิซาเบธเขียวเนี่ยเขาจะฮิวแรงมาก แต่เราสามารถใช้เมอรินเนี่ยในการทำให้ศัตรูติดสถานะห้ามใช้ skill ฟื้นฟูได้ และพื้นฐานเมอรินเนี่ยสร้างความเสียหายได้แรงด้วยนะครับ ต่อให้แม้ว่าเราจะไม่เอาผลทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ฟื้นฟูไม่ได้ แค่ skill 1ดาวก็สร้างความเสียหายถึง 120% แล้ว บวกทั้งเขาจะมี skill CC ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งได้อีกด้วย แถมยังปิดกั้นใช้ skill โจมตีไม่ได้เป็นเวลา 2 turn อีกต่างหาก แต่ข้อเสียของเมอร์ลินหลักๆเลยก็คือ ตัวละครของเขาจะค่อนข้างบางนะครับ เราจะโดนพวก Slayer โจมตีอาจจะตายได้ภายใน 2 ดอก หรือ skill ภายในชุดเดียว ถ้าเขาปั้น Slayer หลักๆ ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวละครที่ 2 ใน meta นี้นะครับที่แนะนำให้ปั้น ต่อเลยนะครับกับตัวละครที่ 3 ตัวละครนี้ราชาองค์ใหม่อาร์เธอร์ พื้นฐานตัวละครนี้เป็นระดับ SSR เผ่ามนุษย์ ถึงแม้ว่าตัวละครอาร์เธอร์ตัวนี้อาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องการโจมตีมาก แต่เขาจะมี skill sup ทีมที่จะปลดล็อกความสามารถได้เยอะมากๆเลยทีเดียว คือถ้าเป็น skill 1ดาวเนี่ยอาจจะมองว่ามันน้อยนะครับ มันไม่ค่อยเห็นผลอะไร เพราะว่าแค่จะเพิ่ม stack พื้นฐานของพรรคพวก1ลายเท่านั้น แต่ถ้าเราผสมการ์ดเป็น 2 ดาวเรียบร้อยแล้วอ่ะ คือเขาจะเพิ่ม stack พื้นฐานของพรรคพวกทั้งหมด 20%เป็นเวลา 2 turn การเพิ่ม stack นี้นะฮะก็จะเพิ่มทั้งพลังโจมตีพลังป้องกัน รวมถึงพลังชีวิตอีกต่างหาก จากตัวละครในทีมไม่ค่อยถึกเนี่ย เราสามารถให้อาร์เธอร์เปิด buff เพิ่ม stack ได้ฮะจะถึกโคตรๆแล้วก็ตีโคตรแรงเลย อีกทั้งถ้าเราเอาอาร์เธอร์ไปจัดทีมมนุษย์เนี่ย เอกลักษณ์ของเขานะครับก็จะเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์อีก 15% ด้วยกัน คือถ้ามีตัวละครนี้ยังไงเลือดภายในทีมก็เยอะขึ้นแน่นอน ต่อเลยนะครับกับตัวละครที่ 4 ยอดนิยมที่ใช้ในการ PVP กับตัวละครนี้นะครับ อัศวินศักดิ์สิทธิ์กิลทันเดอร์สำหรับตัวละครนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆอาร์เธอร์แต่จะแตกต่างตรงที่เขาจะเปิด buff เพิ่ม damage หรือเพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียว ถ้าทีมไหนขาด damage แล้วอยากได้ damage จบ turn ศัตรูได้ไวเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับรวมถึงถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นสายเปิด buff ตัวละครนี้ก็จะสร้างความเสียหายได้เยอะขึ้นนะฮะเพราะว่าเขาจะสร้าง damage 2เท่าแก่เป้าหมายที่มี effect buff นั่นเอง แล้ว skill ท่าไม้ตายของเขานะครับไม่ใช่เบาๆนะแรงด้วย ซึ่งกิลทันเดอร์ตัวนี้พื้นฐานเป็นตัวละคร SR ฉะนั้นการที่เราจะอัพ skill ท่าไม้ตายให้มีเลเวลสูงได้เนี่ยมันจะง่ายกว่าตัวละครระดับ SSR ตัวละครนี้ก็เลยจะสร้างความเสียหายได้ดีนะฮะในการ PVP สำหรับในช่วงแรกนะ รวมถึงถึงแม้ว่าเราไม่ได้เอาเป็นตัวละครหลัก เราก็สามารถใช้เขาเนี่ยเป็นตัวละคร sup อย่างที่เกริ่นว่าตัวละคร sup ก็มีประโยชน์เหมือนกัน โดยเฉพาะเอกลักษณ์ของตัวละครนี้นะฮะ เพราะว่าเขาจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของอัศวินพวกพ้อง 30% ในลานประลอง PVP โดยรวมแล้วอัศวินกิลด์ทันเดอร์เนี่ยปั้นเราคุ้มมาก เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปลงบอสเทาเพื่อ boost damage ก็ได้เหมือนกันนะ มากันต่อกับตัวละครที่ 5 ตัวละครยอดนิยมในการ PVP กับตัวละครนี้นะฮะ ผู้พิทักษ์เจริโก้เผ่าพันธุ์มนุษย์ธาตุพลังชีวิต ขึ้นชื่อว่าเป็นอัศวินสายโจมตีเดี่ยว แน่นอนมักจะได้เปรียบในการ PVP ถ้าเป็นตัวละครตีเดี่ยวๆนะ และยิ่งตัวละครเจริโก้นี้นะครับจะมีความสามารถเลยคือ เมื่อศัตรูติดสถานะ CC เขาจะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น ก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเก็บศัตรู1ตัวได้ใน turn แรก ๆ เลยนะครับ turn แรก ในเรื่อง skill เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ skill ที่ 2 ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหล การที่เลือดไหลเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้โคตรแรงเลย ถึงแม้ว่าตัวละครของเขาจะออกแนวบางๆหน่อย แต่เวลานั้นอาจจะไม่ตกเป็นเป้านะครับ เพราะว่าเรามีตัวละครอื่นๆเนี่ยคอย save ตัวละครเจริโก้อยู่แล้ว โดยรวมแล้วตัวละครนี้โหดนะครับ เก็บศัตรูได้ไวคนก็เลยนิยมใช้ ต่อเลยนะครับกับตัวละครที่ 6 ยอดนิยมที่คนใช้เยอะ กับตัวละครนี้นะครับ ไม่ได้เลยที่คนจะไม่ใช้กับหัวหน้าเมริโอดัสหลักๆสำหรับตัวละครนี้นะฮะจะเอามาเป็นตัวละครยืนเคาน์เตอร์ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวละครโจมตีหมู่อาจจะอย่างเช่นโกเทอร์หรือบันที่จะเข้ามาเป็นบันตีหมู่นะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วตัวละครนี้เวลาตั้งการ์ดไม่ค่อยมีคนโจมตีเข้าใส่เพราะว่ายิ่งตัวละครหัวหน้าเมริโอดัสเนี่ยเลือดของเขาเดือดน้อยเท่าไหร่เขาจะสามารถเคาน์เตอร์ได้แรงมากขึ้นเท่านั้นแต่การตั้งเคาน์เตอร์เนี่ยจะสามารถโดนแก้ได้ด้วยทีม CC อย่างเช่นเมอร์ลินฮะจับแช่แข็งปุ๊บเมริโอดัสก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ถ้าในกรณีที่เราผสมดาวเก็บเกรดไวนะฮะ skill ultimate ของเขาเนี่ยจะโคตรแรงมากๆบวกทั้งทำให้ศัตรูเนี่ยหมดสติได้เป็นเวลา1 turn ด้วยหยุดการทำงานของศัตรูนั่นแหละสร้างความเสียหายได้แรงนะครับหยุดศัตรูก็ได้เป็นตัวเคาน์เตอร์ชั้นดีเลยต่อเลยนะครับกับตัวละครที่7ยอดนิยมที่คนใช้ในการ PVP ก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับ Hunter Slayer สำหรับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เอามาฆ่าเมอร์ลินได้ดีบวกทั้งคนนิยมปั้นเอาไปตีบอสแดงกันอยู่แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเปล่าคนก็เลยเอามา PVP กันบ่อยมากยิ่งถ้าเป็นช่วงแรกศัตรูไม่มีเกจท่าไม้ตายเอกลักษณ์ของเขาถ้าเราปลดล็อกได้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่ออัศวินโจมตีที่ไม่มีเกจท่าไม้ตายจะเพิ่มอัตราการติดคิถึง3เท่าด้วยกันฉะนั้นการโจมตีของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสติดคิโคตรบ่อยแล้วพลังโจมตีพื้นฐานของเขาเนี่ยแรงอยู่แล้วด้วยนะครับบวกกับตัวละครปลดท่าไม้ตายของเขาเนี่ยหาได้ง่ายมากใช้แค่ตัวละครระดับ R เท่านั้นตัวอื่นถ้าจะเอา skill ผสานเนี่ยอาจจะได้ stack แค่ 5% แต่ตัวละครนี้ถ้าเราจะเอา skill ผสานอัปเกรด skill ตัวละคร R ให้เต็มเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็จะได้ stack ถึง 10% ฉะนั้นคนก็เลยนิยมเล่นเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันต่อเลยนะครับกับตัวละครที่8ที่คนใช้ในการ PVP นั่นก็คือตัวละครนี้นะครับเป็นผู้พิทักษ์กิลทันเดอร์จะเป็นอีกร่างหนึ่งจะแตกต่างกับตัวละครระดับ SR นะครับตัวนี้เป็นระดับ SSR นะซึ่งข้อดีของผู้พิทักษ์กิลทันเดอร์ร่างนี้ก็คือเขาจะมี skill ตั้งการ์ดที่จะสามารถยั่วยุศัตรูได้การยั่วยุนี่ยั่วยุเป็น turn นะครับไม่ใช่โจมตีครั้งเดียวคือถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยไม่ได้เล่นสาย CC เวลากิลทันเดอร์เปิด skill นี้ก่อนฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถล็อกเป้าตัวละครที่บางกว่ากิลทันเดอร์ได้เลยก็เลยจะทำให้ทีมที่ใช้กิลทันเดอร์เนี่ยเล่นได้หลายแบบมากขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเจอ CC ซึ่งการที่ตั้งโยยุไปแล้วโดนพวกสถานะ CC จะโดนแก้ได้ง่ายมากมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเวลาเราเจอทีมต่างๆอะไรประมาณนี้แล้วกิลทันเดอร์ไม่ได้มีดีแค่ skill โยยุนะครับมี skill อื่นด้วยอย่างเช่น skill แรกเนี่ยก็จะสร้าง damage 80% บวกทั้งทำให้ศัตรูติดสถานะไฟช็อตไปเวลา4 turn ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับเผื่อในกรณีที่เราเล่นตัวละครที่ต้องสร้างความเสียหาย CC แรงขึ้นก็สามารถใช้ตัวละครนี้ได้ต่อเลยนะครับกับตัวละครที่9สำหรับตัวละครที่9เนี่ยคนก็จะแนะนำเล่นเจ้าหญิงเอลิซาเบธหลักๆของการนิยมจะอยู่ที่ skill ท่าไม้ตายนะครับเพราะว่า skill ท่าไม้ตายเนี่ยจะฟื้นพลังชีวิตให้ทีมมหาศาลบวกทั้งเพิ่มเกจท่าไม้ตายแล้วพื้นฐานเอกลักษณ์ของเจ้าหญิงเนี่ยเขาจะมีท่าไม้ตายอยู่2จุดอยู่แล้วฉะนั้นการเก็บเกจท่าไม้ตายมันจะเป็นเรื่องง่ายมากและ skill แรกรวมไปถึง2ดาวแล้วสามารถถอน effect buff ของฝั่งศัตรูได้ด้วยส่วน skill ที่2ก็จะเป็น skill heal ตามปกตินะครับแต่ถ้า2ดาวปุ๊บก็จะสามารถถอน effect debuff ได้ มันก็อาจจะหวังพึ่งยากนิดนึงเพราะว่าการ์ดอาจจะไม่ขึ้นมือหลักๆเลยก็คือถ้าไม่ตายนี่แหละที่จะทำให้คนในตี้ใช้งาน skill ได้ง่ายมากขึ้นนะครับถ้าไม่ตายบางทีการตัดสินในการ PVP เนี่ยจะตัดสินที่ skill ถ้าไม่ตายต่อเลยนะครับกับตัวละครที่ 10สำหรับตัวละครที่ 10 นี้ก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ DNA ที่คนเอา DNA ไป PVP เนี่ยเพราะว่าถ้าในกรณีที่เกรด ultimate เต็มเรียบร้อยแล้วเขาจะสร้างความเสียหายได้โคตรเยอะเลยสร้างความเสียหายทั้งหมดนะครับโดยพื้นฐาน skill หมู่เนี่ยมันจะไม่ได้แรงขนาดนี้ แต่ตัวละครนี้มันแรงแบบเวอร์ๆ <laughs> แค่ skill ขั้นหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น skill ประสานนะครับจะแรงได้ถึง 600% แล้ว DNA เนี่ยเหมาะกับการที่เราเล่นเป็นทีมยื้อด้วยเพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาจะเพิ่มพลังโจมตีของอัศวิน 6% ทุกครั้งเมื่อจบ turn จำกัด 5 ครั้งก็ล่อไป 30% นะครับเพิ่มพลังโจมตีจะแรงอะไรขนาดนั้นมีคนกล่าวไว้ว่าตัวละครนี้ปล่อย ulti ตัวละครฝั่งตรงข้ามหายหมดเรียบคนก็เลยหยิบเอามาเล่นกันแล้วก็ปั้นกันโหดด้วยนะครับ76 ดาวอะไรประมาณนี้ต่อกับตัวละครที่ 11 นะฮะสำหรับตัวละครที่ 11 ก็จะเป็นตัวละครนี้ พูด เฮลบัมแต่ต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้ออกแนวเล่นยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเจอพวกราชาภูตคิงเนี่ยจะสามารถโดนแก้ทางได้ง่ายมากหลักๆของตัวละครนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะพิษก็เลือดไหลเลือดไหลไปเรื่อยๆนะฮะติดพิษติดพิษอย่างว่าแต่พิษของเขาแรงมากเลยนะครับจะสร้างความเสียหายถึง 50% มันจะแรงกว่าไฟฟ้าช็อตเยอะโคตรๆเลยแล้วพื้นฐานเป็นตัวละครระดับ SSR แบบนี้จะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันรวมถึง skill เปิด buff ของเขาเนี่ยจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกทั้งหมดสูงสุด 30% แต่ถ้าเป็นการเปิด buff 1 ดาวก็จะเพิ่ม 15% 2 turn ส่วนท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะทำการถอนเอฟเฟกต์ buff และตั้งท่าในกรณีที่เราเจอพวกศัตรูตั้งท่าอยู่หรือมี buff แข็งๆหน่อยก็สามารถใช้ตัวนี้แก้ทางได้และหลักๆข้อดีของตัวละครนี้นะฮะจะอยู่ที่เอกลักษณ์จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต 100% ของพลังป้องกันแม้พลังชีวิตของอัศวินจะกลายเป็นศูนย์ก็จะใช้ได้1ครั้งในการต่อสู้นั่นเองเหมือนมีอีกหนึ่งชีวิตราวๆนั้นส่วนตัวละครที่ 12นะครับก็จะเป็นตัวละครนี้นะฮะหัวหน้าสเลเดอร์ ธาตุพละกำลังเผ่าพันธุ์มนุษย์ทำไมคนถึงจับตัวละครระดับ SR มาเล่นเพราะว่าตัวละครนี้จะมีพื้นฐานพลังโจมตีที่เวอร์วังอลังการมากรวมถึง skill ของเขาเนี่ยจะทำการดูดเลือดได้ด้วยนะครับตัวละครจะตายไหมล่ะต่อให้1ดาวนะครับสร้าง damage 180% ดูดเลือด 20% ส่วน skill debuff ของเขาเนี่ยก็จะเป็นลดความสามารถด้านพลังโจมตีของศัตรู1ราย 20% เป็นเวลา2 turn 2 ดาว 30% 3 ดาว 40% และจะทำให้ใช้ skill ได้เฉพาะ skill โจมตีด้วยนะครับบีบบังคับการโจมตีตัวท่าไม้ตายของเขาเนี่ยก็แรงไม่แพ้กันรวมถึงตัวละคร SR อัพ skill ง่ายถ้าใครเปิดเยอะ skill มันเต็มไวไงราวๆนั้นก็เลยเป็นหนึ่งตัวละครที่นิยมเล่นบวกทั้งเอกลักษณ์ของเขานะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ลดต้านคีของศัตรูทั้งหมดเท่ากับอัตรา critical ของอัศวินดังนั้นโอกาสติดคีของตัวละครนี้ก็เลยจะสูงลิ่วๆมากนะครับเมื่อเริ่มเกมนี่ก็จะเป็น 12 ตัวละครที่คนนิยมใช้ส่วนการจัดทีมเนี่ยจัดยังไงมาถึงในเรื่องการจัดทีมที่ใช้ในการ PVP กันเลยดีกว่านะครับว่าเขาใช้ยังไง ถ้าเราเล่นเป็นเผ่ามนุษย์และเล่นเป็นสาย damage นะครับส่วนใหญ่จะเล่นเป็นเทาเซอร์นะตัวละคร sup ต่อมาตัวละครที่2นะครับก็จะเป็นตัวละครนี้กิลทันเดอร์ซึ่งเขาจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของอัศวินพวกพ้อง 30% ใน PP ใช่ไหมคนก็เลยนิยมเอาไปเป็นตัว sup มากกว่าตัวเล่นจริง ตัวละครที่3นะครับที่คนนิยมเล่นเป็น sup ก็คือตัวละครนี้นั่นเองอาร์เธอร์เพราะว่าเขาจะเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ใช่ไหม 15% ตัวละครอาร์เธอร์ก็เลยนิยมเล่น sup เหมือนกัน ส่วนตัวละครที่4นะครับเราสามารถใช้ตัวละคร R เล่นเป็นตัวละคร sup ก็ได้ แต่มันไม่เก่งในเรื่อง PP คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ถึงเห็นว่าเป็นตัวละครระดับ R แต่เอกลักษณ์ของเขานี่ได้เรื่องในเรื่อง PP นะลดปริมาณ damage ที่ได้รับของพรรคพวกใน PP 20% นะ ตัวละครที่5นะครับก็จะเป็นตัวละครนี้ถ้าในทีมเราเล่นท่าพลังชีวิตตัวนี้จะเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะว่าเขาจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของอัศวินพวกพ้องธาตุพลังชีวิต 10%เพิ่มความแรงโคตรเยอะเลย ก็จะเหมาะกับทีมที่เราเล่นเป็นเจริโก้เมริโอดัสคิงเขียวอลิซาเบธอะไรพวกนี้นะครับ แต่พื้นฐานเลยคนจะเล่นตัวละครกิลทันเดอร์เป็น sup จะเยอะมากกว่า ส่วนทีมที่เล่นบ่อยๆ ทีมแรกคนเขาจะนิยมใช้เป็นทีมนี้นะครับ ตัวลิงก์ก็ตามข้างล่างนี้ได้เลย ส่วนคิงเนี่ยตัวลิงก์ผมไม่มีอีกตัวหนึ่งนะ จริงๆเขาจะใช้เดียนาอีกตัวหนึ่งที่จะปลดล็อก skill ทีมที่ 2 เขาจะใช้เป็นอาร์เธอร์คิงเมริโอดัสกิลทันเดอร์ทีมที่2เนี่ยคนอาจจะเติมน้อยไงเขาก็เลยหาตัวกันได้นะครับกับเมริโอดัสกับอาร์เธอร์อะไรพวกนี้นะครับคนก็เลยนิยมเล่น ทีมที่3นะฮะ หลักๆเลยก็คือจะเปลี่ยนแค่ตัวละครเดียวนะเขายังคงคิงไว้แทบทุกทีมเลย แล้วก็เมริโอดัสด้วย บางทีมอาจจะไม่ได้ใช้เมริโอดัสอาจจะใช้เป็นตัวละครอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวละครนี้ ใส่เข้าไป ปาบเข้าไปฮะอลิซาเบธเขียว แล้วก็ sup เป็นดัสฟ้า หรือเราอาจจะเจอเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือใช้เมอร์ลินนะครับกับคิงคู่กันแค่เปลี่ยนตัวละคร damage ฮะอาจจะเป็นตัวละครอื่นทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่เราเจอนะว่าเราจะเจอตัวไหนงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครแรกเป็นหลักแล้วกันนะฮะ อีกทีมที่เคยเจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับใช้กิลทันเดอร์ระดับ SSR เปิด buff ยั่วยุแต่ถ้าเป็นทีมหลักที่ผมใช้อยู่ก็จะใช้เป็นทีมแบบนี้นะครับซึ่งจะ sup ด้วยทัพเขียวเพราะว่าทัพเขียวยังมีประโยชน์ในเรื่อง PP อยู่ในกรณีที่ไม่ว่าจะเป็นเจริโก้ตายเนี่ยเรายังสามารถเอามาตอบโต้ศัตรูได้นะครับก็มีโอกาสที่เราจะชนะมากขึ้นราวๆนั้นส่วนการ PP เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันสักหน่อยหนึ่งละกันสำหรับในเรื่องการ PP อาหารที่แนะนำให้กินนะฮะจะมีอยู่2แบบอาหารแบบแรกเลยก็คือจะเป็นอาหารเพิ่มปริมาณเหรียญที่เราได้รับขึ้น 1,000% มันเหมาะกับคนที่อยากเอาเหรียญตรงนี้ไปซื้อของในร้านค้าตรงนี้นะครับเก็บแต้มซื้อของง่ายๆอะไรพวกนี้เราสามารถเก็บเหรียญตรงนี้ไปซื้อของตามที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแฟชั่นก็สามารถซื้อได้เหมือนกันผมก็กินอันนี้อยู่แต่ถ้าใครกระหายชัยชนะก็แนะนำกินอาหารที่มันบวกระดับพลังขึ้น 10% เพราะว่าเราจะได้เริ่ม turn ก่อนถ้าเรามีพลังเยอะกว่าการเริ่ม turn ก่อนเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องการต่อสู้นะครับฉะนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆละกันว่าจะเลือกอาหารแบบไหนกินส่วนตัวผมก็เลือกอาหารเพิ่มเกียรติยศไปก่อนนะครับเพราะว่าผมอยู่ rank ไม่สูงจากที่แรกจะขึ้น 2,000 ละเน็ตหลุดนะครับก็เลยไม่ได้ PP ต่อรีสัปดาห์แล้วด้วย ปล่อยเวลาไปนานเกินนะฮะขาดนิดนึงเอง โอเค เห็นไหมจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีคิงฟ้านะครับ คนส่วนใหญ่จะเล่นคิงฟ้าตอนนี้ผมพลังเยอะกว่าเนาะผมก็จะเน้นฆ่าตัวละครฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับแล้วก็จะปิดผนึกอีกหนึ่งตัว ก็จะเน้นเป็นโกเทอร์ละกันแล้วก็แช่แข็งคิงไป ไม่คีเลย คีไป โอทาคินี่โดนไป 20,000 นะครับ แต่เสียดายไม่คีนะฮะก็เลยสร้างความเสียหายได้เท่านั้นแต่ทำให้เขาติดเลือดไหลได้อยู่ก็ยังฆ่าได้อยู่นะฮะ แล้วเรามีแช่แข็งอีกระดับหนึ่งส่วนตาหน้าเราจะใช้ skill นี้ด้วยนะครับแล้วก็ให้ เมอร์ลินเนี่ยโจมตีไปหรือว่าอาจจะให้คิงเนี่ยถอน buff ไปก่อนนะฮะ เห็นไหมเพราะว่าเราจะเจอพวก debuff แบบนี้ ก็ให้คิงถอน buff นะฮะและให้เจริโก้เนี่ยฟันด้วย skill 1ดาวไปแล้วก็แช่แข็งคิงเหมือนเดิมนะ เราจะรวมการ์ดนะครับ ป้าตายไป1ตัว คิงแช่แข็งไม่ใช่ <laughs> เมอร์ลินแช่แข็งคิง สลับเลยนะฮะ ดัดเขียว รอบหน้าเดี๋ยวเราจะเน้นไปที่เจริโก้ เจริโก้แต่นี้เป็นที่คิงก็ได้เหมือนกันนะ ชึบ เจริโก้ทำ damage เพราะว่าเดี๋ยวเขาได้ ultimate แล้วเรายุ่งได้แล้วเนี่ย เราจะแย่แล้วนะครับ งั้นเมอร์ลินนะฮะโจมตี skill นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เจริโก้ครับฟันไปเลย เราโชคไม่ดีนะครับไม่ได้ skill พวกสถานะ การ PVP แบบนี้เราต้องเน้นเนี่ย ดูการ์ดข้างบนด้วยนะครับว่าการ์ดฝั่งเขาเนี่ยตัวละครไหนเยอะ แล้วเราก็ปิดผนึกตัวละครนั้นเป็นหลักไป อย่างนี้เราได้เปรียบแล้วนะครับเพราะเราฆ่าไป2ตัวละครแล้ว ถ้าในกรณีที่เมริโอดัสของเขาตั้งการ์ดอย่างนี้นะฮะให้ใช้ skill ท่าไม่ตายใส่ก็พอ ไม่จำเป็นต้องใช้ skill อื่นนะครับแล้วก็หา skill ปิด แล้วก็ใช้ skill อื่นเข้าไปอีกทีนึงฮะ ผมจะเอาแบบตายชัวร์นะครับ ก็เลยใช้เจริโก้อย่างน้อยๆเนี่ยก็โดน 900,000 ไม่ใช่ 990,000 บางทีอาจจะโดนเป็นแสนนะ120,000 200,000 ก็มีเหมือนกันแล้วแต่ท่าที่เราเจอนะ แล้วก็ดูด้วยนะครับว่าตัวละครนั้นนะมันถึกมากน้อยแค่ไหน แค่นี้เราก็ชนะแล้วนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะทำการทำให้ตูเลือดไหลก่อน ปึ๊บ แล้วก็จัดแจงให้เรียบร้อยฮะ จืดจืด ยิง skill จบ อันนี้ผมพลังเยอะกว่าไงก็เลยสู้ง่ายนะฮะ
最初からお前らに勝ち目な
อย่างว่าทำตัวมาก็เลยแนะนำเนี่ย PP ชิลไหมชิลมากนะครับ และเหรียญที่เราได้เนี่ยก็คือ33เฮ้ยแต่แต้มเหมือนจะได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเนี่ยปกติจะได้แค่15ลองดูอีกสักรอบนึงนะครับรอบที่2มา เห็นไหมตัวละครระดับ SR นะครับ เมอร์ลินคิง ตามที่บอกเป๊ะๆ คือตัวละคร SR ตัวนี้เอามาปราบเจริโก้ได้ดีมากในกรณีที่เพื่อนๆจะเล่นนะครับ เพราะว่า skill ของเขาแรงจริง ผมก็ แช่แข็งคิงไปก่อนแล้วกันนะ ตีเบาหน่อยไม่เป็นไรนะครับเราจะฆ่าตัวละคร damage หรือเราจะเน้นไปที่เมอร์ลินก่อนก็ได้เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ รู้สึกเหมือนเขาจะใช้ตัวละครอะไรที่มันฟื้นฟู SP ได้ด้วยดินะ อ๋อเรื่องนะเนี่ย <laughs> เหมือนงานจะเข้าแล้วละ ปึ๊บเมอร์ลินแช่แข็งหรือเปล่า ใช้ skill โจมตีไม่ได้ แข็งคิงไปก่อนนะครับ ก็ได้อยู่นะจังหวะนี้ เราก็ เจริโก้ฮะโจมตีไปอีก ปิดผนึกคิงครับ อย่าให้คิงได้เล่น เรียบร้อยฆ่าตัวละคร damage ไปแล้ว เหลือตัวละคร CC ฝั่งเขา อย่าประมาทตัวนี้เชียวนะ ผมลืมนะฮะรีวิวตัวละครนี้เลยอลิซาเบธแดง ก็มีคนนิยมใช้เป็นตัวละคร
私に喧嘩を売るとは。
sup อยู่เหมือนกัน ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันเนาะ ยิง2ทีฮะแช่แข็งอีกหนึ่ง ร้ายจริงๆไม่มี skill แช่แข็งแล้วเนี่ย โอ้และถ้าไม่ตายเข้ามาด้วย เรียกได้ว่าพร้อมนะครับ อันนี้พร้อม ก็ต้อง ตีมาเลยนะฮะสลับการ์ดไป1,500 <laughs> เจอ skill พวกลด damage นะครับ มีแช่แข็งอยู่ดูก่อนนะครับว่าเราจะโดนแช่แข็งสวนกลับหรือเปล่า เพราะว่าเราอาจจะตายไปหนึ่งตัว
ここからはそなたらが私の
เจริโก้นี่แหละ ขึ้นอยู่กับการ์ดด้วยนะครับ โอเค ได้อยู่ เมริโอดัสมาแล้ว skill คิง เราคงต้องปิดผนึกคิงไปก่อนยาวๆแล้วก็แช่แข็งฮะ เอ้ยเอาไปอย่างนี้ดีกว่านะ ปึ๊บ โจมตีไปแล้วก็แข็ง สักนิดนึง โอ้ดีนะปิดผนึกถูกตัวนะครับเพราะว่า skill คิงทั้งนั้นเลยตะกี้นี้ เขามีแค่การ์ดใบเดียวนะครับที่สามารถโจมตีเราได้ เราอาจจะไม่ใช้ skill ultimate นะเราอาจจะ heal ไปก่อน เดี๋ยวดูท่าทางก่อนแล้วกัน ปึ๊บก็ใช้ skill นี้ฮะใส่เมอร์ลิน โจมตีเมอร์ลินไปอีกทีนึง ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย อ่ะใช้ skill นี้แล้วกันฮะ ผมกลัวพลาดไปโดนตัวหินนึงเลยเนี่ย
ここからはそなたらが私のモル。
ปึ้งเข้าไปโอ้โหมีแววพลาดแน่เลย กะ damage ไม่พอ อย่าไปจิ้มคิงโอเค ปกติต้องล็อกเป้าไง ไม่มี skill ใช้งานนะครับ <laughs> ผสมคลาสสิ ทำไปเล่นเราก็ไม่มี skill ใช้งานเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะก็ ปึ๊บโจมตีไปครับ ห้าม skill ฟื้นฟู
オイラの力を見せてあげるよ。
บึ้ม
私に喧嘩を売るとは。
ตายซะ โอ้ยังไม่ตายฮะเหลือนิดนึง ตาหน้าเดี๋ยวรู้เรื่อง ใช้ skill ultimate นะครับกับ skill ขั้น3บึ้ม คือถ้าไม่ใช่ DNA skill ถ้าไม่ตายยังไงก็ โดนครึ่งหลอดนะครับเราก็ยังรอดอยู่ เราก็ใช้ skill นี้เข้าไป ตั้งเคาน์เตอร์ แล้วก็โจมตีอีกทีหนึ่ง ปั๊ม บุ้ม ส่วนหน้าแหก ถ้าไม่ตายมาแล้ว ทำอะไรเราไม่ได้แล้วสิ ปิดฉากด้วยสวยๆหน่อย แช่แข็งไปฮะ เผื่อไม่ตาย <laughs> โจ ถีบเรียบร้อยครับผม
俺の勝ち。
เอาละครับใน part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับในการแนะนำตัวละคร PVP และก็ทีมที่ใช้ในการ PVP บ่อยๆ คนเขานิยมใช้ตัวละครไหนกัน หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะฮะเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ